สวัสดีครับอยู่กับผมเพจอิหยังวะแอดมินคนบ้านโนนะครับเนาะขณะนี้เวลาก็บ่ายโมงห้าสิบนาทีของวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเนาะช่วงบริเวณนี้ก็คือทางลงเขาช่องตะโกอ่าผมอยู่ที่ทางลงหมายเลขสามสี่แปด ด่านตรวจหนองสะเบ็ดนะครับเนาะตำบลลำนางรองอำเภอโนนแดงจังหวัดบุรีรัมย์ มุ่งตรงข้างหน้านี่ก็คือทางลงเขาช่องตะโกนะครับช่วงบริเวณนี้ก็คือเชื่อมรอยต่อครับระหว่าง จังหวัดสระแก้วนะพี่น้องอ่าเขาช่องตะโกมานี่ก็ถือว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเนาะการจราจรก็ปกติครับบ่มีอุบัติเหตุจังไดก็ขอพี่น้อง เดินทางอ่าเส้นทางนี้ก็ระมัดระวังกันจักหน่อยนะครับได้แล้วก็ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางทุกคนแล้วกันนะครับอ่าจากผมเพจอิหยังวะรายงานที่ เขาช่องตะโกอำเภอ ตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะพี่น้อง อ่า นี่ครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับแล้วอากาศครับอ่า บ่ายโมงกว่าๆครับผม อ่ายังไงขอพี่น้องเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับเด้ออ่าเขาช่องตะโกบ่ง่ายอย่างที่คิด อ่าเพิ่มความระวัง จากนี้ครับชีวิตปลอดภัยครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำทางหรือว่าจะเป็นตัวท่านเองนะครับเนาะอ่า ช่วงจุดนี้ก็คือ ก่อนจะถึงศาลลอหานะครับ อ่า เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางครับผม จากผมเพจอิหยังวะรายงานที่เขาช่องตะโกอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วครับอ่าบรรยากาศสดๆครับอ่าบ่ายโมงสี่บ่ายโมงห้าสิบนาทีครับนะ สวัสดีครับไปเจอกัน